ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิรดางามประกอบค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพัชราภา คุมวัฒน์ค่ะ
ผมชื่อเด็กชายพุทธรักษามาตวีครับ
พวกเราเป็นกลุ่มแผลปิดนะคะ ก็ จากรูปนี้นะคะก็คือเขาโดนผึ้งต่อยค่ะ การ วิธีปฐมพยาบาลเมื่อถูกแมลงกัดต่อยนะคะ 1. ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำสบู่ 2. นำผ้ามาประคบเย็นครั้งละ 10 นาทีค่ะ 3. ถ้ามันยังไม่หายบวมให้ทายาแก้ฟกช้ำค่ะ ส่วนสบู่นะคะที่ ก็คือ ล้างมือค่ะ แล้วก็ทำให้มือสะอาดฆ่าเชื้อล้างทำความสะอาดค่ะ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุรดาไหลงามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุริสาคงทองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงการรัตน์บุญเกิดค่ะ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายสินกรเจริญผลครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสวัสดี
กลุ่มของเราคือกลุ่มแผลเปิดนะคะ อันนี้คือรูปที่มือโดนบาดโดนมีดบาดค่ะ ขั้นตอนการรักษาแผลเปิดก็คือ 1. ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดหรือสบู่ 2. ใช้สำลีเช็ดบริเวณรอบๆแผลให้สะอาด 3. ให้ใช้ผ้าก๊อซชุบยาทำแผลปิดทับบนแผล 4. ปิดแผลด้วยผ้าปิดและยึดด้วยเทปตามแนวขวางของลำตัว ประโยชน์ของสบู่ก็คือ 1. ทำความสะอาดร่างกาย 2. ทำความสะอาดอุปกรณ์ 3. ฆ่าเชื้อโรคได้ 4. ทำความสะอาดแผล 5. มีกลิ่นหอมค่ะ ขอขอบคุณค่ะ